สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ค่อนข้างจะขนหัวลุกนิดหนึ่งนะ มาจากกระทู้ในโลกออนไลน์เลยครับ
อ๋อ ที่เป็นเรื่องของครูที่ไปพักหอพักแถวสมุทรปราการใช่ไหมคะ เหมือนเคยเห็นผ่านๆค่ะ
ใช่ครับ เรื่องนั้นเลย เราจะมาลองคุยกันดูว่า เรื่องราวมันเป็นยังไง มีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้าง จากที่เจ้าตัวเขาเล่ามาเองเลย
ค่ะค่ะ เรื่องเล่าส่วนตัวแบบนี้มันมักจะมี detail เล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เราแบบรู้สึกเหมือนอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยเลยนะคะ
ใช่เลยครับ คือเรื่องมันเริ่มจากผู้เล่าเนี่ยเป็นครูจบใหม่มาจากอีสานเลย แล้วก็มาได้งานสอนที่โรงเรียนเอกชนที่สมุทรปราการ
อืม ค่ะ
ทางโรงเรียนก็จัดหาหอพักครูให้ ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านใหญ่นะครับ หลังโรงเรียน แต่ห้องที่เขาได้เนี่ยดันอยู่ชั้นล่างสุด แล้วก็ติดกับบ้านร้างเลยครับ แบบรกทึบมาก
โห ฟังแค่ location ก็เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วนะคะ ติดบ้านร้างนี่
นั่นสิครับ แล้วปัญหาอีกอย่างคือ แถวนั้นมันหาของกินยาก ร้านชำที่ใกล้สุดก็อยู่ตั้งซอย3ต้องปั่นจักรยานไป
ไกลเหมือนกันนะคะนั่น
ใช่ครับ แล้วปกติผู้เล่าเขาจะไปซื้อตอนค่ำๆด้วยไงครับ ประมาณ2-3 ทุ่ม
อ๋อ ค่ะ
ตอนแรกเขาก็ลองใช้ทางลัด ปั่นผ่านซอย 19 กับซอย 18 ปรากฏว่าเจอฝูงหมาไล่กวดเลย น่ากลัวมาก
เอ้าเหรอคะ
ครับ เขาก็เลยต้องเปลี่ยนเส้นทางมาลองใช้ซอย 17 แทน ทีนี้มันแปลกมากครับ ซอยนี้คือเงียบสนิท ไม่มีหมาสักตัว
เอ้า แล้วทำไมซอยอื่นมีหมาล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ แต่ถึงจะไม่มีหมานะ บรรยากาศซอย 17 มันกลับวังเวงพิกล มีบ้านร้างเยอะมาก แต่เขาก็รู้สึกว่า ปลอดภัยกว่าโดนหมาไล่ ก็เลยใช้ซอยนี้ประจำ
ตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะ คือความเงียบที่มันควรจะดีกลับให้ความรู้สึกที่มัน ไม่น่าไว้วางใจแปลกๆเหมือนเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง
แล้วสัญญาณที่ว่าก็มาจริง ๆ ครับ มีอยู่เย็นวันหนึ่งผู้เล่ากำลังวิดีโอคอลคุยกับเพื่อนผ่าน MSN นะครับ โปรแกรมแชทสมัยก่อน
อ๋อ ค่ะค่ะจำได้
ตอนนั้นในห้องก็เปิดไฟแค่ดวงเดียวสลัวๆหน่อย แล้วประตูหลังบ้านกับประตูห้องน้ำก็เปิดทิ้งไว้
อืม
จังหวะที่เขาลุกไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว พอกลับมาหน้าคอม อ้าว เพื่อนวางสายไปแล้ว
เอ๊ะทำไมล่ะคะ
เขาก็โทรกลับไปถาม เพื่อนก็ถามย้ำๆเลยว่าอยู่กับใคร เขาบอกอยู่คนเดียวสิ เพื่อนไม่เชื่อเลยครับ บอกว่าตอนเขาลุกไปเข้าห้องน้ำกล้องเว็บแคมมันค้างพอดี
ค่ะ
แล้วเพื่อนเห็นผู้หญิงผมยาว ใส่เสื้อยืดสีขาว กางเกงสีเทา ยืนนิ่ง ๆ อยู่หน้าห้องน้ำเลย
ฮะ จริงเหรอคะ
จริงครับ เพื่อนแคปหน้าจอไว้ด้วย แล้วส่งรูปมายืนยันเลย
โห มีภาพมายืนยันด้วย แบบนี้มันก็ยิ่งทำให้เรื่องมันดูน่าเชื่อถือขึ้นไปอีกนะคะ คือมันไม่ใช่แค่คำพูดแล้ว
ใช่ครับ พอเห็นรูปเท่านั้นแหละ ผู้เล่าก็แบบ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ก็เลยอยากรู้ไงครับ เลยเอารูปเนี้ยไปลองถามป้าร้านขายข้าวข้างๆ หอพักดู
แล้วป้าว่าไงคะ
ป้าแกก็เอาไปให้คนแถวนั้นช่วยกันดู ทุกคนลงความเห็นตรงกันเลยครับ บอกว่าผู้หญิงในรูปเนี้ยน่าจะเป็นคนงานก่อสร้างชาวอีสานที่เคยมาทำงานแถวนี้
อ้าว คนอีสานเหมือนกันเหรอคะ
ครับ แล้วที่สำคัญคือ ผู้หญิงคนนี้เคยพักอยู่ในทาวน์เฮาส์ร้างหลังหนึ่ง ในซอย 17 นั่นแหละครับ ซอยที่ผู้เล่าใช้ประจำ
โอ้โห ขนลุกเลยค่ะ แล้วเขามีเรื่องราวอะไรเหรอคะ ผู้หญิงคนนั้น
มีสิครับ คือป้าเขาเล่าว่าผู้หญิงคนนี้เขาท้องกับแฟน ซึ่งก็เป็นคนงานก่อสร้างด้วยกัน แต่แฟนเนี่ยเจ้าชู้ พอรู้ว่าแฟนท้องก็ไล่ให้ไปทำแท้ง
อ้าว แย่จัง
เขาไม่ยอมทำแท้งครับ แฟนก็เลยทิ้งไปเลย ผู้หญิงคนนี้ก็เสียใจมาก เลยผูกคอตายในทาวน์เฮาส์หลังนั้น
โธ่ น่าสงสารมากเลยค่ะ การที่เรื่องมันไปผูกกับตำนานโศกนาฏกรรมในพื้นที่แบบนี้ มันก็ทำให้เรื่องดูมีที่มาที่ไปขึ้นนะคะ แต่ก็น่าเศร้ามาก
ครับ ชาวบ้านแถวนั้นก็ลือกันใหญ่เลยว่า วิญญาณเขาเฮี้ยนมาก หลอกคนจนย้ายหนีกันไปเกือบหมดซอยเลย แต่ป้าก็บอกว่าเหมือนเขาจะซาซาไปแล้วนะ ประมาณ 3 เดือนก่อนที่ผู้เล่าจะย้ายเข้ามาพอดี
เหมือนมาได้จังหวะพอดีเลยนะคะ
ประมาณนั้นครับ หลังจากรู้เรื่องนี้ คราวนี้เจอเองเลยครับ ช่วงวันหยุดยาวที่ต้องอยู่ห้องคนเดียว คือได้ยินเสียงเหมือนคนทุบประตูห้องน้ำดังปังปังปังจากข้างในห้องตัวเองเลย ทั้งที่ไม่มีใครอยู่
อุ๊ย
แล้วกลางคืนนอนนอนอยู่ ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมาอยู่ในห้องอีก
โอ้โห นี่เจอติดๆกันเลยนะคะ
ใช่ครับ จนมีคืนหนึ่งเขาคงแบบทนไม่ไหวแล้ว ทั้งกลัวทั้งโมโหปนปนกันไป เลยเผลอพูดลอยๆออกไปว่าแบบ ถ้ามีจริงทันแน่จริงนะ คืนนี้มาเข้าฝันบอกหวยเลย อยากได้อะไรก็จะให้อะไรทำนองเนี้ยครับ พูดไปแบบไม่ได้คิดอะไรมาก
อือหือคำท้าแบบนี้เนี่ย ในเรื่องแนวนี้มักจะเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะคะ เหมือนไปเปิดช่องอะไรบางอย่าง
แล้วก็จริงตามนั้นเลยครับ คืนนั้นเขาฝัน ว่าเห็นมือเหี่ยวๆ เล็บยาวๆ พยายามจะยื่นเข้ามาทางช่องลมบานเกล็ดประตูหลังห้อง
ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าโจร ก็เลยคว้ามีดปลอกผลไม้ที่หัวเตียง ฟันเข้าไปที่มือ ฉับ
โห ทำจริงเหรอคะ
ในฝันนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงกรีดร้องดังลั่นเลย เงาก็หายไป พอมองไปปลายเตียงเห็นเป็นผู้หญิงผมยาวคนเดิม ยืนอยู่ แล้วก็บอกเลขสองตัว แล้วก็หายไป
บอกหวยแล้วเลขอะไรคะจำได้ไหม
จำได้แม่นเลยครับ ตื่นมานี่รีบโทรให้น้องสาวที่บ้านนอกช่วยซื้อลอตเตอรี่ให้เลย ปรากฏว่า เย็นวันนั้นหวยออกตรงเป๊ะ
ฮะ จริงดิ ถูกหวยเหรอคะ
ถูกครับ แต่พีคกว่านั้นคือ น้องสาวลืมซื้อให้
อ้าวโธ่เอ้ย เสียดายแทนเลยค่ะ แต่นี่ก็ยิ่งชัดเลยนะคะว่าสิ่งที่เจอในฝันมันไม่ใช่แค่ฝันธรรมดาแล้ว
ใช่ครับ หลังจากนั้นสุขภาพผู้เล่าก็เริ่มไม่ค่อยดีครับ หน้าตาหมองคล้ำไม่สบายบ่อยๆ จนเพื่อนครูทักว่าเหมือนคนโดนของเลย
อืม อาการเริ่มออกทางร่างกายแล้ว
พอมีวันหยุดยาวอีกรอบก็เลยตัดสินใจกลับบ้านที่อีสานเลยครับ ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ รีบกลับไปหาครอบครัวดีที่สุด
พอกลับไปถึงบ้าน ยายเห็นสภาพนี่ตกใจเลย รีบพาไปวัดป่าที่นับถือกัน พอไปถึงวัดเจอหลวงพ่อท่านทักคำแรกเลย โยมพาใครมาด้วยล่ะนั่น
ฮะ หลวงพ่อเห็น
ผู้เล่าก็งงสิครับ เพราะมากับยายแค่สองคน หลวงพ่อบอกไม่ใช่ มีผู้หญิงตามมาด้วย จ้องจะเอาชีวิตเลย เพราะคำพูดที่ว่าอยากได้อะไรก็จะให้นั่นแหละ คือไปรับปากเขาไว้
โห เพราะคำพูดตอนนั้นจริง ๆ ด้วยสินะคะ การพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระผู้ปฏิบัติดีเนี่ย ก็เป็นทางออกที่คนไทยเรามักจะนึกถึงนะคะ เวลาเจอเรื่องที่อธิบายไม่ได้
ครับ หลวงพ่อก็เลยบอกวิธีแก้ คือต้องไปรดน้ำมนต์ที่วัดให้ครบ 7 วัด ภายในวันเดียว แล้วต้องทำให้เสร็จภายใน 3 วัน ไม่งั้นจะแย่ แหละครับ ตอนนั้นผู้เล่ากับครอบครัวก็รีบตระเวนไปทำให้ครบตามที่หลวงพ่อบอกเลย ก็คงเหนื่อยน่าดูครับ แต่เพื่อความสบายใจ
ค่ะ แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากทำพิธีเสร็จเรียบร้อย ผู้เล่าก็บอกว่าไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆ หรือฝันถึงผู้หญิงคนนั้นอีกเลยครับ ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ
โล่งไปเลยนะคะ
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบไล่ระดับความน่ากลัวมาเรื่อยๆ เลยนะ ตั้งแต่บรรยากาศรอบตัว รูปถ่ายติดวิญญาณ เสียง เรื่องเล่า ไปจนถึงฝันแล้วก็คำวินิจฉัยของพระ
ค่ะ ครบเครื่องจริง ๆ สิ่งที่น่าสนใจที่อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูนะคะ ก็คือ เรื่องของพลังอารมณ์ ความรู้สึกที่มันอาจจะยังตกค้างอยู่ของผู้หญิงคนนั้น ที่เสียชีวิตไปอย่างน่าเศร้า กับพลังของคำพูดที่ผู้เล่าอาจจะพูดออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
มันอาจจะเชื่อมโยงกันส่งผลกระทบถึงกันในมิติที่เราอาจจะมองไม่เห็นหรือคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของความผูกพันบางอย่างที่เกิดจากคำพูดหรือชะตากรรมที่มันน่าเศร้ามากๆ ก็เป็นได้ค่ะ